สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะฮะ หายไปหลายวันเลยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ว่ากันนะ อ่ะกลับมาแล้วครับ พยายามกลับมาหน่อยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะฮะโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ แล้วก็ที่นี่เราสอนคอร์ส eBay กับ Amazon นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่ Line @oatonline นะครับ เบอร์โทร 0661599399 นะครับ มีทั้ง eBay แล้วก็ eBay Dropship นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าที่ขายได้บน eBay นี่อะไร เหมือนในนี่ไหม เหมือนอะไรนะ ที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอะไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เอาง่ายๆเลยครับ มีคนไทยอะครับ เอาไปขายครับ มันคือกระเพาะปลา ราคาดีซะด้วยนะครับ ขายที่ราคา 1,600 บาทนะครับ กระเพาะปลา แล้วก็ขายได้แล้ว 7 โซทีเดียวนะครับ จริงๆ รูปนี้ผมแคปไว้หลายวันแล้วนะครับ แต่เพิ่งได้มาทำคลิปนะฮะ ขายได้ที่ประมาณ 1,600 บาททีเดียวนะครับเพื่อนๆคนไหนนะฮะ หากจะยังไม่รู้ว่าขายอะไรเฮ้ย ที่บ้านเราใกล้บ้านเรานะฮะ ร้านหรือคุณอาจจะอยู่แถวเยาวราชอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นกระเพาะปลาลองเอามาขายดูนะครับ นี่ร้านนี้ขายได้แล้ว 7 โซนะฮะ ก็ออกได้เรื่อยๆนะครับลองมาขายดู ลองหา keyword ดูนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ eBay ของโอ๊ตออนไลน์ ตามที่เราสัญญากันแล้วว่าถ้าเกิดคุณมาลงเรียนกับเรานะฮะ แชร์เครื่องมือกับเรา เราก็จะดูแลคุณ แล้วก็หาไอเดียสินค้าให้คุณ แล้วก็ถ้าเกิดคุณได้รู้ลิงก์รู้สินค้าตัวนี้คุณก็จะจับ keyword ได้ แล้วก็ไปต่อยอด keyword ได้นะครับ ก็ขอเฉลยได้เลยนะฮะ ที่โค้ด B25022022G2 ดูดิเนี่ยผมทำมาหลายวันแล้วนะเนี่ย เพิ่งจะได้อัปโหลดกระเพาะปลานะครับ แต่ระหว่างนั้นจริงๆมันก็มีคลิปอะไรแทรกอยู่นะ แต่ว่าคลิปสินค้าไม่ค่อยโพสต์ยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้นะฮะก็น้ำมันแพงนะครับ เพื่อนๆ eBay ก็ระมัดระวังหน่อยนะฮะในการส่งของนะครับ เช็คเรทดีๆนะฮะนี่คุณเอาขึ้นเอาไม่หยุดเลยนะครับอ่ะก็ท้ายคลิปแล้วฮะก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอคลิปเรานะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่เราเน้นบน YouTube ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ